มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Worker Channel วันนี้มาพบกับเทบีอิลูเมียนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป solo rank มันๆนะจ๊ะเพื่อนๆ จะโหดมันฮาแค่ไหนไปรับชมในเกมกันเลยจ้ะเพื่อนๆ Let's go มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า มหาเทพอิลูเมียมาแล้วจ้าทุกคน วันนี้เราจะไปเล่นกลางกันนะทุกคน มันแน่นอนมันแน่นอนขอบอก ลุยเลยเพื่อนๆลุยเลย บอกเลยจ้า มหาเทพอิลูเมียนี่สุดยอดกำลังเทพนะจ้าช่วงนี้จ้า มามามาเจอกับเพื่อนกระเทยคิวเดอร์นะจ๊ะทุกคน
ก็มาดิจ้าคนสวย
อะไรอะไรพ่อหนุ่มมาลอส พ่อหนุ่มมาลอสมามั่วอะไรแถวนี้ โดนไปดิจ้าโดนไปดิจ้าเอาเลยเอาเลยเอาเลยพ่อหนุ่มอาเลน เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยพ่อหนุ่มอาเลนข้าสะบัดให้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 แตกไปดิจ้า
ฝากไว้ก่อนเถอะน้องสาว
โอ้โห เริ่มเกมก็โหดแล้วนะจ๊ะ บอกเลย ก็มาดิจ้าพ่อหนุ่มกระเทยคิวเดอร์ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยมามามา
เจอกันแน่คนสวย
จัดการคลิปเลนกลางเหมือนบนจะมีประเด็นจ้ะเพื่อนๆ ไปไปไปเพื่อนๆไปกัน ข้ามาแล้วข้ามาแล้ว ลุยมาเลยลุยมาเลย พอเข้ามาก็เลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนอะไรนะโอ้โหพ่อหนุ่มลัมเบอร์หมุนเพื่ออะไรเนี่ย ถามคำเดียวเลยเพื่อ มันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วอย่าลีลามันมาแล้วดึงข้าเหรอดึงข้าช่วยเขาด้วยสะบัดดิจ้าสะบัดดิจ้า เอาเลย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 เพื่อนเอาเลยข้าช่วยข้าสตันช่วยเอาเลยเอาเลยข้าอยู่นี่อย่าไปกลัวสตันไปดิจ้าสตันไปดิจ้าสตันไปดิจ้าแตกไปดิจ้าพ่อหนุ่มสานิทลุยมาเลยลุยมาเลยพ่อหนุ่มไฮสเตะแตกไปดิโอ้โห สวยหรูประตูย่างจ้าสปีดบูทเจ้าเลนกลางข้าเหรอไม่ได้หรอก ช่วยตีไปก่อนครั้งเดียวแปะ มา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 จะเอาเลนกลางข้าเหรอจะเอาเลนกลางข้าเหรอข้าช่วยข้าช่วยพ่อหนุ่มอาเลนข้าช่วย kill ไป2 assist ไป2จ้า โหดตั้งแต่เริ่มเกมแล้วจ้าบอกเลย
อุบ้า
ลุยมันเพื่อนๆลุยมัน เกมนี้ทำไมเดือดจังเลยเนี่ย ฝั่งนั้นจะรีบบุกไปไหนจ้า ไม่ใช่รีบบุกจะรีบตายไปไหนจ้าเพื่อนๆ บนมีประเด็นอีกแล้วบนมีประเด็นอีกแล้ว ลุยเลยลุยเลยเพื่อนๆข้าอยู่นี่ข้าอยู่นี่ข้ามาแล้ว พอข้ามาในงานเลี้ยงเลิกตลอด มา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 ซุปมัน มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเอามันเลยเอามันเลย ข้าได้ ulti แล้วเพื่อนๆข้าได้ ulti แล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหเจ็บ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  กระเทยคิวเดอร์ ใจเย็นใจเย็น
แม่มันจังหอมฉุย
มาดิจ้าเอามาเริ่มเลย3 3 3 3อย่าไปกลัวดึงใคร ดึงแล้ววิ่งหนีกลัวข้าเหรอ เอาเลยเอาเลยข้า ulti ช่วย ulti ช่วยจ้า ulti ช่วยจ้า แตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิ เจอ ulti ข้าครึ่งหลอดทุกคนเลยเพื่อนๆ
โมจัดประหลัดบอก
วิ่งหนีเข้าป้อมอย่างกับแมว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
kill 2 assist 4จ้า บอกเลยเกมนี้เดือดมาก ใจเย็นใจเย็นกระเทยคิวเดอร์กระเทยคิวเดอร์ใจเย็นจ้า กระทืบ creep โชว์เล่นๆกระทืบ creep โชว์เล่นๆอู้เจ็บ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  อย่าทำข้าอย่าทำข้าพ่อหนุ่มกระเทยคิวเดอร์
ก็มาดิจ้าอย่ามัวแต่ขี้โม้
เกมนี้ทั้งเล่นทั้งเจ็บคอนะจ๊ะบอกเลย ulti ช่วย ulti ช่วย ช่วงแรกยังไม่แรงจ้ะเพื่อนๆแต่พอไปวัดไปวาได้ลุยมัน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 แตกไปดิจ้าแตกไปดิจ้าสวยรู้ปะเทาย่าง kill 2 assist 5เอามังกรเพื่อนเอามังกรเพื่อน กระทืบมังกรกระทืบมังกรโอ้โห เอาเลยเอาเลยเอาเลยเพื่อน สวยงามสวยงาม กระทืบ creep กระทืบ creep กระทืบ creep เล่นกลางเล่นจับเพื่อน เอาป้อมเลยเอาป้อมเลยพ่อหนุ่มด้วงเอาป้อมเลยจ้า
แม่มันจังหอมฉุย
ค่ะ ulti ช่วย เหมือนบนจะมีประเด็น มันมาแล้วมันมาแล้วช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยสะบัดสะบัดจ้าสะบัดจ้าโอ้โหข้ารอดข้ารอด ขอบคุณพ่อหนุ่มลัมเบอร์ขอบคุณจ้าข้าช่วยข้าช่วยช่วยข้าแล้วข้าช่วยคืนสะบัดต่อไม่รอแล้วนะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะข้าอยู่นี่อย่าไปกลัวข้าอยู่นี่อย่าไปกลัว สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ เจอดิ ข้าอยากเป็นตัวล้วงจังเลย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
อะไรอะไรพ่อหนุ่มซานิด ไม่กลับบ้านแล้วพ่อหนุ่มซานิด แต่เจอข้านะ ข้าต้องกลับบ้านแล้วเพื่อนๆ เลือดเหลือน้อยกลับบ้านดีกว่า
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
เหมือนบนจะมีประเด็นเพื่อนๆ คิว2 assist 5บอกเลย มหาเทพ กระทืบคลิปเลนกลางแป๊บนึงเพื่อนๆ กระทืบคลิปเลนกลางไปก่อนกระทืบคลิปเลนกลางไปก่อน บอกเลยเกมนี้ทั้งเล่นทั้งเจ็บคอบอกเลย บนมีประเด็นอีกแล้วบนมีประเด็นอีกแล้ว ข้ากำลังไปเพื่อนๆลุยเลยลุยเลยลุยมาเลย เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย กระทืบป้อมไปเลยจ้าพ่อหนุ่มไฮกระเต
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ได้ป้อมแล้วมาดิมาดิพ่อหนุ่มซานิดนั่นมันดงตีนชัดๆนะพ่อหนุ่มซานิดกระทืบไปเลยโอ้โหแตกไปดิจ้า ดูดีไม่ว่าดีวิ่งเข้ามาดงตีน
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มล่วง
หวัดดีน้องสาว
กระทืบคลิปกระทืบคลิปกระทืบคลิปอันติช่วยจ้าอันติช่วย ก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าโอ้โหทีมมันมีแต่แท้งจังเลย เอาเลยเอาเลยพ่อหนุ่มลำเบอร์ข้าช่วยข้าช่วยข้าสะบัดให้ข้าสะบัดให้ช่วยสตันให้อยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลยสตันไปดิสตันไปดิอันติเลยพ่อหนุ่มกระเทยไกเด้อ สตันไปดิจ้า มหาเทพอยู่นี่อย่าไปกลัว กระทืบไปเลยกระทืบไปเลยเพื่อนๆ
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
ทีมเราโดนกระทืบ คิวไป2 assist 8จ้า ช่วงแรกเรายังไม่แรงเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบอกเลย พ่อหนุ่มมาหลอด ใส่กันแล้วล่างใส่กันแล้ว อันติช่วยจ้าอันติช่วย กระทืบคลิปกระทืบคลิปแป๊บนึงเพื่อนๆเดี๋ยวข้ากระทืบคลิปแป๊บนึง กระทืบคลิปแป๊บนึงกระทืบคลิปแป๊บนึงกระทืบคลิปแป๊บนึงก็มาดิจ้าพ่อหนุ่มกระเทยคิวเด้อโอ้โหเจ็บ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 ดึงดึงโอ้โหดึงค่ะดึงสวยดึงสวยโอ้โหอย่าทำค่ะอย่าทำค่ะโอ้โห thank you จ้า thank you จ้าโอ้โหสวยงามจ้าขอบคุณจ้าไปแล้ว
เดินทางปลอดภัยอือฮึ
เกือบตาย ถ้าไม่มีพ่อหนุ่มลัมเบอร์นี่เราเรียบร้อยนะเมื่อกี้นะ สวยงามจ้าสวยงามจ้า ข้าอันติช่วยเพื่อนๆข้าอันติช่วย สุดยอด ได้ของแล้วอันติเริ่มแรงแล้วเพื่อนๆ จัดการไปเลย มีประเด็นมีประเด็นลุยเลยเพื่อนลุยเลย ข้าอยู่นี่อย่าไปกลัวข้าอยู่นี่อย่าไปกลัวลุยมันเลยลุยมันเลยข้า stun ให้อยู่ ข้า stun ให้อยู่ stun ฟรีอีสปอร์ต stun ฟรีอีสปอร์ตไปดิจ้า stun ฟรีอีสปอร์ต stun ฟรีอีสปอร์ตไม่แตกตีวะ stun ฟรีอีสปอร์ตไม่นั่งเดียวก็ยิงฟรีโอ้โหอยากเป็นตัวล้วงยังเลยว่ะ ulti ไปดิจ้า ไม่ได้สักตัว อยากเป็นตัวล้วงยังเลยจังหวะนี้
โอ้ไม่รู้จัก ขอบกูยังลูก
มาดิจ้า บอกเลยเกมนี้ทั้งเล่นทั้งเจ็บคอ ขอยาแก้เจ็บคอแป๊บเพื่อน <laughs> ล่างมีประเด็นล่างมีประเด็น มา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 เพื่อนๆมามามา เอากลางเนี่ย อันติช่วยอันติช่วยจ้า อันติช่วยบอกเลยสายนี่เน้นอันติเร็วอย่างเดียวจ้าเพื่อนๆบอกป้อมกลางเลยจ้าป้อมกลางเลยจ้าพ่อหนุ่มลัมเบอร์
จัดไปอย่าให้เสียอะฮึ
มาดิจ้ามาดิจ้าพ่อหนุ่มซานิดค่า stun ค่า stun มาดิมาดิเจอ stun ของข้าเป็นไงแตกไปดิจ้า คิว2 assist 12จ้า สวยรูประตูย่างจ้าบอกเลย ด้านล่างเลยเพื่อนๆด้านล่างเลย เดี๋ยวข้ากระทืบคลิปเลนกลางให้อันติช่วยอยู่จ้าอันติช่วยอยู่ ตีป้อมฟรีสปอร์ตตีป้อมฟรีสปอร์ตตีป้อมฟรีสปอร์ตจ้ามาช่วยข้าด้วยพนมลัมเบอร์ ช่วยข้าตีป้อมหน่อย ตีป้อมฟรีสปอร์ตตีป้อมฟรีสปอร์ต
ลุยเลยน้องสาวอะฮึ
มันมาแล้วมันมาแล้วถอยก่อนถอยก่อน จัดการมันเลยจัดการมันเลยเพื่อนๆจัดการมันเลยจัดการมันเลยมีแต่แท้งข้าอันติช่วย ลดไปครึ่งหลอดแท้งก็แท้งเหรอสะบัดต่อไม่รอแล้วนะมาดิจ๊ะมาดิจ๊ะเอาเลยเพื่อนเอามาเลยเอามาเลยข้าสตันให้อยู่ โดดไปหาใครก็ลงมาเราสะบัดต่อไม่รอแล้วนะข้าสตันให้ข้าสตันให้เอามาเลยเพื่อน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 โอ้โหตัวล้วงไม่มีเพื่อนๆถอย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  ไอ้ด้วงน้อยนี่ไม่มาสักทีเลย อันติจ้า อันติช่วยตลอดเวลาจ้า เราต้องคอยอันติเรื่อยๆเพื่อนๆบนมีประเด็นอีกแล้วถอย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  ถอยมาเพื่อนถอยมาเดี๋ยวตายยกทีม ข้าเริ่มแดงแล้วนะเพื่อนๆอย่าดึงค่ะอย่าดึงค่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ อันติทีบอกเลยครึ่งหลอดนะแทงก็แทงเถอะนะบอกเลยนะอันติไปดิจ้าอันติไปดิจ้า ลุยเลยเพื่อนลุยเลยลุยเลยข้ารอสตันได้อยู่ข้ารอสตันได้อยู่ ลุยเลยลุยเลย ลุยมาเลยลุยมาเลยเอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดีแตกไปจ้าเอาตังเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย ลุยมาเลยลุยมาเลยเกมนี้เดือดจังเพื่อนๆ เลือดปุดๆเลยเกมนี้ นึกว่าน้ำต้ม ลุยเลยลุยเลยเพื่อนๆลุยเลยดันไปดันไป คิว2กับ15มาดิจ้าพ่อหนุ่มซาเน็ตก็มาดิจ้าไม่ได้กินกันหรอก คิว2กับ16จ้า ลุยเลยเพื่อนลุยเลยลุยเลยเอาป้อมบนเลยพ่อหนุ่มไฮเตะ ก็มาดิจ้าก็มาดิจ้ามันมาแล้วถอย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 พ่อหนุ่มลำเบอร์ถอยก่อนจ้า ล่างมีประเด็นล่างมีประเด็นเดี๋ยวค่ะอันติช่วยค่ะอันติช่วยลุยเลยลุยเลยอันติทีครึ่งหลอดบอกเลย ก็มาดิจ้าสตันนายโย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 ไม่แตกสักทีวะสตันนายโยสตันนายโย ฆ่าไม่ได้สักตัว ได้แต่ support บอกเลยมาดิจ้าพ่อหนุ่มซานิดก็มาดิจ้าก็มาดิจ้าพ่อหนุ่มซานิดก็มาดิจ้าก็เพื่อนเราตายหมดถอยถอยถอยไม่ถอยก็ได้มาดิหนึ่งหนึ่งมาดิหนึ่งหนึ่งมาดิพ่อหนุ่มซานิดหนึ่งหนึ่งมาดิหนึ่งหนึ่งไม่กลัวนะหนึ่งหนึ่งไม่กลัวนะพ่อหนุ่มซานิดหนึ่งหนึ่งไม่กลัวนะหนึ่งหนึ่งเรียบร้อย ตายยกทีม โอ้ยพ่อหนุ่มซานิดอย่าหัวเราะพ่อหนุ่มซานิดแค่นี้ต้องชำระ ตายยกทีมอ่ะหนึ่งหนึ่งเกือบไม่สู้ข้านะเมื่อกี้นะพ่อหนุ่มซานิดกระทืบมาเลยกระทืบมาเลยเพื่อนๆเข้ามาในดงตีนได้ไงเนี่ย ช่วยดูประตูยาง คิว2ตาย1 assist 21บอกเลยมหาเทพอิลูเมียสุดยอด
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
กระทืบคลิปจ้ะกระทืบคลิปจ้ากระทืบคลิปจ้ากระทืบคลิปจ้า เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมเพื่อนเอาป้อม ได้หรือเปล่าป้อมอ่ะ อันติช่วยอันติช่วยคิวลัดผู้หนุ่มมาลอสไป1คิว
นักล่าในตำนาน
เอา dark เอาละเพื่อนๆเอา dark รีบจบจ้ะเพื่อนๆรีบจบข้าไม่มีเวลาแล้ว ข้าต้องขึ้นไปสวรรค์แล้วมหาเทพรู้จักหรือเปล่า
โมแต่ประหลัดบอก
ลุยเลยลุยเลยเพื่อนๆจบไปจบไปดันไปเลย ดันไปจ้าดันไปจ้า ulti ครั้งเดียวเนี่ยบอกเลยยับ แรงมากๆบอกเลย มามามาข้าจะ ulti ให้ดูเพื่อนๆ ulti ไปจ้าแตกเกือบหมดทีมโอ้โห ulti ครั้งเดียวแตกเกือบหมดทีมลุยเลยเพื่อนลุยเลยลุยเลยลุยเลย ลุยเลยลุยเลยดันให้จบดันให้จบแตกไปดิแตกไปดิดันให้จบมันโดดโดดมาทำอะไรช่วยกันด้วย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  ข้าสตันให้อยู่ไปแล้วจ้าไปแล้วเพื่อนๆไปแล้ว ตายยกทีมเลยทีมเราเนี่ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
พ่อหนุ่มลัมเบอร์นี่เล่นเก่งนะจ๊ะ ช่วยข้าได้ตลอดเลยจ้า thank you จ้า ถอยถอยจ้าถอย มันมาแล้วมันมาแล้วมันเข้ามาแล้วน่ะ ulti ช่วย ulti ช่วยไว้ ulti ช่วยไว้พ่อหนุ่มลัมเบอร์ระวังจ้าถอยมาก่อนถอยมาก่อน มันไม่รอ creep เลยว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร kill ไป4ตาย1 assist 22เราน่าจะ MVP แล้วจ้ากระทืบ creep เล่นๆไปก่อนจ้ากระทืบ creep เล่นๆไปก่อน บอกเลย เล่นเกมจบเนี่ยต้องไปหายาแก้ไอมากินนะจ๊ะเนี่ยเจ็บคอมากบอกเลย ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนอุ้ยเข้าไปในดงตีน ulti ช่วยเพื่อน ulti ช่วย ulti ช่วยตายไปดิจ้าโอ้โหเกือบตายหมดทีมจ้า ulti ครั้งเดียวลุยมาเลยลุยมาเลยเพื่อนเกือบแตกเอามาดิพนมซานิดพนมซานิดแตกไปดิแตกไปดิ ulti ครั้งเดียวเกือบตายยกทีมบอกเลย แรงจัดจัดจ้ะพลังเวทเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยจบไปดิจ้าจบไปดิจ้า kill 5ตาย1 assist 25เพื่อนๆโอ้โหเทพเกิน เต้นโชว์เต้นโชว์เฮียเฮียเฮีย จบไปจบไปเมื่อจบไปจะลีลา ข้าหมดเวลาแล้วจบไปจบไปไม่มีเวลามาเล่นละ ตีไปตีป้อมมันตีป้อมมันตีป้อมมันให้จบจบไปจ้า สุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณในการรับชมจ้า Thank you very much.
Feel the sun.